สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับในคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำโปรแกรมอัดเสียง โปรแกรมบันทึกเสียงที่ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ยุ่งยากมีความสะดวกสบายนะครับ ง่ายต่อการใช้งานนะครับ ในการบันทึกเสียงในการตัดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อในเรื่องของการทำพอดแคสต์ การทำงานเสียงนะฮะ การใช้สื่อที่เป็นเสียงต่างๆ หรือว่าทำรายการวิทยุสารคดีโดยใช้วิธีการบันทึกเสียงนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับกับ 2 โปรแกรมนะครับที่ใช้งานง่ายแล้วก็ผมใช้เป็นประจำนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่คุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดีสำหรับ หลายๆท่านก็น่าจะใช้ตัวนี้อยู่นะครับ นี่คือ Audacity นะครับ การใช้งานก็ง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ปรับแต่งเสียงได้ตาม ความชอบเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาบันทึกเสียงนะครับ เป็นตัวอย่างคร่าวๆให้ได้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามีวิธีการและก็ขั้นตอนในการตัดต่อ เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมลองบันทึกเสียงก่อนนะครับ วิธีการบันทึกเสียงก็ กดตรง Record สีแดงตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการดีๆตรงนี้นะครับ สามารถติดตามรับฟังรายการกันได้ทุกๆวันนะครับ ตั้งแต่ช่วง เวลาเย็นๆแบบนี้เป็นต้นไปนะครับ เสร็จแล้วก็กด stop นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะยืดได้หดได้นะครับ ขยายก็ได้นะครับ โดยใช้ แถบเครื่องมือด้านบนนะครับ ส่วนไหนที่ไม่ต้องการก็ตัดทิ้งไปด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็จะเหลือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะครับ ลองฟังก็คลิก play ตรงนี้สีเขียว สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการดีๆตรงนี้นะครับ สามารถติดตามรับฟังรายการกันได้ทุกๆวันนะครับ ตั้งแต่ช่วง เวลาเย็นๆแบบนี้เป็นต้นไปนะครับ สมมุติอันนี้ผมได้1 track แล้วนะครับ ผมจะเอาดนตรีนะครับ หรือ จะเป็นเพลงมาต่อนะครับ ผมจะลองทำให้ดูนะครับ สมมุติผมได้เพลงหรือดนตรีมาละ อันนี้แล้วกันสมมติเอานะครับ เป็นสปอร์ต ตัวหนึ่งนะครับ ผมลากมา มันก็จะลงมาเป็นอีก1 track นะครับ อันนี้ย่อได้หดได้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ
ร่วมมหกรรมไตรกี
รับฟัง รายการ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดต่อให้ดูนะครับ สมมุติผมจะเอาไอ้แทร็กที่2เนี่ยมาต่อ ตรงที่ผมพูดจบ ให้ทำแบบนี้นะครับ เห็นตัวเครื่องหมาย time shift ไหมครับ ให้กด แล้ว ยกมาตรงนี้ จะเป็นด้านบนก็ได้นะครับ ด้านล่างก็ได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูตรง รอยต่อก่อนว่ามัน พอดีหรือเปล่า นี้เป็นต้นไปนะครับ
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวนครพนม ร่วมเป็นเจ้าภาพเปิดบ้านต้อนรับ
ก็จะ ประมาณนี้นะครับ วิธีและขั้นตอนในการ ตัดต่อนะครับ ในการดึงเสียงมาวางเป็นรายการเป็นพอดแคสต์นะครับ แล้วคุณก็อัดต่อไปได้นะครับ แล้วแต่ นะครับ ประมาณนี้นะครับผมง่ายๆ คือแล้วก็ขั้นตอนการบันทึกก็ ให้ทำแบบนี้นะครับ แล้วกด Export ให้เลือกเป็น MP3 นะ ผมว่ามันง่ายสุดละ ก็ ผมเซฟไว้ไหนดี เอา สมมติ Desktop แล้วกัน Test เรียบร้อยนะครับ ก็มันจะไปอยู่ ตรง หน้าจอนะครับ ไหนล่ะ นี่ผมจะเปิดให้ดู สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการดีๆตรงนี้นะครับ สามารถติดตามรับฟังรายการกันได้ทุกๆวันนะครับ ตั้งแต่ช่วง เวลาเย็นๆแบบนี้เป็นต้นไปนะครับ
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวนครพนม ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้การ ใช้ Audacity ในการบันทึกเสียงแล้วก็ตัดต่อนะครับ เพื่อทำพอดแคสต์เพื่อทำเป็นงานเสียง หรือว่าทำรายการวิทยุอะไรต่างๆ ก็ไปปรับใช้กันได้นะครับ และนี่ก็คือ Audacity นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับที่ผมใช้เป็น ประจำนะครับ นั่นคือ Sony Vegas นะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็น Pro 17 ให้เปิด Sony Vegas มานะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไมค์ไหมครับ กดเลยนะครับ กดคำว่า Record ก็จะขึ้นแท็กมาแบบนี้ให้เรากดโอเคแล้วก็โอเคนะครับ เห็นลายเสียงขึ้นมาไหมครับเดี๋ยวผมจะ ลองบันทึกเสียงดูนะครับสวัสดีครับคุณกำลังฟัง Radio Podcast นะครับทางสถานีวิทยุแห่งนี้นะครับเมื่อเสร็จแล้วให้กด Stop นะครับ แล้วก็วิธีการตัดต่อนะครับ ก็สามารถยืดหดได้นะครับอันนี้จะสะดวกนะครับใช้เมาส์ในการคลึงให้มันขยายออกหรือว่าให้มันหุบเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะเอาท่อนนี้นะครับสวัสดีครับคุณกำลังฟัง ก็ ทำแบบนี้เลยครับนี่ สวัสดีครับคุณกำลังฟัง Radio Podcast นะครับทางสถานีวิทยุแห่งนี้นะครับ สมมติผมพูดจบตรงนี้แล้วผมต้องการ jingle หรือ spot มาต่อก็ลากมาต่อเลยนะครับแบบนี้วิทยุแห่งนี้นะครับ
โรวิตามินอาหารเสริมพืชสูตรเข้มข้นนวัตกรรมใหม่ผลิตจากโตไวเลือกใช้ซีโกร
แบบนี้นะครับต่อกันไปเรื่อยๆจนจบรายการนะครับ วิธีการเซฟให้ ครอบแบบนี้ไปที่ไฟล์ มาที่ Render as นะครับแล้วก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เลือกเป็น MP3 นะครับ bitrate ก็เริ่มตั้งแต่ 64 ไปจนถึง 320 ผมแนะนำเลือกประมาณ 120 ก็ 128 ก็พอนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนชื่อ Test 2 อันนี้ผมเลือกไปไว้ใน Document นะครับ ผมก็ไปที่ Document ผมเซฟว่า Set Test 2 ลองฟังกันดูเลย จะได้หรือเปล่า สวัสดีครับคุณกำลังฟัง Radio Podcast นะครับทางสถานีวิทยุแห่งนี้นะครับ
วิตามินอาหารเสริมพืชสูตร
ประมาณนี้นะครับก็ไปปรับใช้กันสะดวกโปรแกรม Audacity หรือ Sonyvegas ก็ เลือกดูนะครับ ผมใช้ 2 ตัวนี้ในการทำงานนะครับ ก็ สะดวกสบายนะครับอ้อลืมบอก ไอ้เจ้า Audacity เนี่ยฟรีนะครับ ใช้งานฟรีโหลดได้เลยนะครับ เข้า Google แล้วพิมพ์ดาวน์โหลด Audacity ได้เลย ส่วน Sony นี่ต้องเสียตังค์นะครับ แต่ว่าข้อดีของ Sony คือมันสามารถใช้เป็นการตัดต่อ วิดีโอได้นะครับ ใช้งานตัดวิดีโอได้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกัน Sony จะใช้งานง่ายลากชน ลากชน และก็ตัดต่อย่นอะไรต่างๆ จะใช้ง่าย นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเป็นเรื่องเสียงอย่างเดียวเนี่ย Audacity เพียงพอนะครับ แต่ถ้า เป็นเรื่องของงานวิดีโอที่จะต้อง ตัดด้วย แล้วก็ใช้เสียงด้วยเนี่ย Vegas นะครับ ตัวนี้จบกว่านะครับ ก็ลอง พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ ขอบคุณด้วย ทุกการติดตามรับชมครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ